มาต่อเนื่องนะครับ ตอนที่ 12นะจะได้สร้าง Virtual Machine เสร็จสักทีนะครับ มาทำความเข้าใจเรื่องของ Network ก็ไม่ตามที่เห็นนะครับ Network ก็คือถ้ามันจะไม่เอานะครับ Virtual Machine จะไม่มีก็ติ๊กตรง No Network Device ก็คือไม่มี Network Card นะซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะต้องมี Network นะเพื่อคุยกับคนอื่น ถ้าไม่มีจะไม่คุยกับคนอื่น ก็คงจะไม่รู้โจทย์ไหนเหมือนกันนะครับนะแต่สมมุติว่าเอาแล้วกันนะครับก็มาเป็นแบบ bridge นะครับ โดย default เนี่ยมันตัวที่เป็น network จะมีตัวที่เป็น bridge เราต้องไปศึกษาตัว network เดี๋ยวเราจะ ลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของทำความเข้าใจ แต่ว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยที่ผมศึกษาเนี่ยมันจะมีเรื่อง bridge กับ bond นะครับในคำที่ bridge ก็คือเป็นสะพานนะวิ่งออกไปข้างนอกนะครับ Bridge มี bridge มีโหมด bridge โหมด NAT นะครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือตัวที่เป็น bond เนี่ย ถ้าผมดูแล้วจะคล้ายๆกับ port group ของทาง ค่าย VMware แต่ยังไงก็ตามยังไม่confirm ตอนนี้ เดี๋ยวก็ไปว่ากัน อันนี้แค่ยกตัวอย่างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย by default เนี่ยมันจะเลือกเป็น bridge แล้วก็ชื่อจะเป็น VM bridge 0มาก่อน VR 0นะครับ มันจะมี default มันต้องมีครับ ไม่มีก็ตัวไอ้ VM BR 0เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ virtual switch นะครับของVMware นะครับ เพราะว่ามันต้องมี virtual switch ที่จะต่อกับตัว virtual machine ข้างในต่อเข้ากับ switch switch ตัวนี้จะเรียกว่า virtual switch เพื่อที่จะ uplink ออกไปโลกข้างนอกนั่นเองนะครับ ตัวนี้อาจจะเข้าใจในจินตนาการเนี่ยก็ผมยังไม่ได้วาดให้ดูนะครับ แต่ถ้าใครจะหาดูเนี่ย ในตัววิดีโอที่บน YouTube ผมเนี่ยจะอธิบายเรื่องของตัว Port Group Virtual Switch ของค่าย VMware ไว้หมดแล้ว มันจะหลักการเดียวกันเลยครับ แต่แค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเอง โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นตัว VLAN tag เจ้าตัว Virtual Machine เนี่ยจะอยู่ใน VLAN ไหนไหมใน Network Infra เราก็บอกไม่มีครับ no VLAN สมมุติว่าใน lab นี้เรายังไม่ได้เล่นเรื่อง VLAN โอเคไหมฮะ เพราะนั้นมีให้มี firewall firewall สามารถ manage เรื่อง firewall ได้ด้วยเอาไปด้วยนะครับ เป็นฟีเจอร์ของ firewall ในระดับที่เป็น Network Card นะครับ ให้มี by default มันเอาไปด้วยนะครับ เพราะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะนั้นเรามาดูตัวต่อไปเป็นเรื่องของทางขวาเป็นเรื่องของโมเดลนะตัวนี้จะสำคัญ by default เนี่ยมันจะเป็น Virtio ตัว Para Virtualize อะไรที่ขึ้นต้นด้วย Virtio เนี่ยนะครับ ซึ่งจะได้ performance ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ เราดิวดาวดู จะสังเกตว่ามันจะมีตัว driver ยุคเก่าที่เป็น Intel E 1 E 1000 E 1000 E ใครอยู่สายตัว virtualization เนี่ยจะคุ้นกับเรื่องพวกนี้ดีมากนะครับ แต่ตัว default คือจะเป็น Virtio ของ Linux ของตัว Proxmox จะใช้ Virtio Para Virtualize นะครับ แล้วจะมี Realtek นะครับ แล้วก็ VMware อันนี้คือจะเป็น ถ้าเป็น Virtual Machine ที่ เราเรียกว่า Export มาจากตัวแพลตฟอร์มอื่น แล้วมาเข้าอย่างเช่นตัว VMware เนี่ย แล้วมาเข้าตัวที่เป็น Proxmox เนี่ย ก็จะต้อง ใช้ตัว โมเดลที่เป็น network ของ VMware VM ตัวนี้นะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยสร้างใหม่เราใช้ตัวนี้เป็น Virtio ซึ่งได้ตัว performance ที่ดีที่สุด MAC Address Auto นะครับ ให้มัน gen ให้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเป็นโหมด auto นะแล้วผมก็ยังไม่เคย manual MAC Address ของเครื่อง Virtual Machine สักทีนะครับไม่ก็ยังไม่เคยได้มีโจทย์ตรงนั้นมานะครับ แต่ถ้าท่านจะ manual ก็ manual ได้ก็ใส่ลงไป แต่อันนี้เป็น auto นะครับ disconnect ก็คือสร้างแต่ว่าให้มัน disconnect ไว้ก่อนก็คือไม่ connect นะครับ ก็กดตรงนี้ไป แต่โดยปกติถ้าเราสร้างแล้วเราก็ต้องใช้ ถูกไหมครับ สร้างแล้วเราก็ต้องใช้ เราก็รอตัว disconnect เราก็ไม่ติ๊กนะครับ ก็คือจะใช้เลยนะครับ ส่วน rate limit เนี่ยเราก็ไปให้เป็น unlimit หมายถึงว่าตัวคุณ detect ได้เท่าไหร่คุณก็ใช้ให้เต็มเหนียวนะครับ แต่ถ้าจะ limit ก็ limit ได้ คุณก็ใส่เป็น mega ตัวนี้น่าจะเป็น ถ้า rate limit ของ network มันน่าจะเป็นอะไร speed ของ network จะเป็น megabit per sec หรือ megabyte per sec ผมไม่แน่ใจแล้วหน่วยนี้จำชักเริ่มสับสนแล้วนะท่านไปตีความเอานะครับว่าเป็น speed ของ network speed ของ traffic น่าจะเป็น megabit per sec มั้งครับถ้าผมไม่ผิดนะ ส่วน MTU ก็ใช้ default 1,500 multi queue อันนี้นะครับ multi queue ก็คือเราเลือกได้ ตัวนี้เราเลือกจะเลือก เป็นใส่ multi queue เนี่ยเราเลือกได้หมายความว่า ประโยชน์ของ multi queue เนี่ยต้องใช้กับตัวโมเดลที่เป็น Virtio เท่านั้นด้วยนะครับ ก็คือถ้า multi queue เนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถในการที่ตัว Network Card จะไปคุยกับ CPU ได้ ทำให้ตัว traffic อ่ะมันวิ่งออกไปได้มากขึ้น เพราะมันใช้ multi queue ถ้าเป็นธรรมดา default มันจะเป็น QQ ต้องรอให้ Q1 เสร็จ Q2 ใช่ไหมฮะ แต่ถ้า multi queue มันจะไปได้แบบ parallel เลยขนาน ทีนี้ก็ตัวนี้ไปศึกษาต่อเอานะครับว่าจะเซตค่าเนี่ยมันต้อง relate กับตัวCPU นะครับหรือเปล่านะครับแต่ network เนี่ยมันสามารถถ้าเป็น Virtio ได้แล้ว แต่ CPU เนี่ยถ้าเป็น CPU ก็จะเป็นรู้สึกแต่เดี๋ยวผมดูนะเป็น Virtio หรือเปล่า CPU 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 เราใช้เป็นตาม host อยู่แล้ว เพราะนั้นท่านต้องไปดูว่า host ของท่านอ่ะ support เรื่องของ ตัว multi queue หรือเปล่านะครับเพราะนั้นกลับมาดูที่ network ว่า network เราปรับไปที่วันตรงนี้ ส่วน multi queue เรายังไม่ใช้ใน lab นี้นะครับ แต่ท่านสามารถไปปรับได้อ่ะนั้นของเรื่อง network ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้ครบหมดแล้วเนี่ย เราก็ไปคลิก next นะครับ สุดท้ายก็ confirm แล้วครับ ขอโทษที อ๋อถูกแล้ว คลิก next มาที่ confirm มาที่ confirm เสร็จปั๊บเนี่ยก็แค่รีวิวนะครับ รีวิวในสิ่งที่เรา config ไป แต่อันนึงก็คือถ้าเราติ๊ก start after create หมายว่าเมื่อมันสร้างตัว virtual machine แล้วมันจะ start หรือ power on เลย ซึ่งผมอธิบายผิดตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ผมเอาออกก่อน ผมจะยังไม่ให้มัน start เลย กลับไปที่แท็บ general ไอ้ตรงเนี้ยที่เป็น start at boot เนี่ย อันนี้ไม่ใช่คือหมายไม่ใช่ power on เครื่องนะครับ ขอโทษทีขอแก้ใหม่นะครับ ขอแก้ใหม่ ตัวนี้จะเป็น Start at boot หมายความว่าค่าเหล่านี้จะ start at boot ก็คือที่เรา config ค่าตรงนี้ไปเนี่ย เมื่อเวลามัน boot ขึ้นมาเนี่ยให้มาดูค่าเหล่านี้ด้วย นั่นคือตรง general ผมอธิบายผิดไปไม่ใช่ว่าเราสร้าง VM เสร็จแล้วให้มัน start เลย อันนี้ผมไปอ่านเร็วไปนิดนึงคือเห็นคำว่า start จริงๆไม่ใช่นะครับ ปรับใหม่นะ ก็คือค่าเหล่านี้นะที่เราปรับให้ทางด้านขวาเนี่ยจะมาแล้วเราติ๊กตรงนี้มันจะมาดูค่าตรงนี้ครับว่าเวลามันบูตให้มาดูค่าตรงนี้ด้วย นั่นเองนะครับ ก็เป็นไปตามนั้น แต่ถ้าเป็นค่า confirm สุดท้ายตรงนี้ start after create หมายถึง virtual machine ของเราจะ start ขึ้นมาเลย แต่ในการเนี้ยผมจะไม่ start ผมจะให้มัน create ให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราไป start manual ก็ได้ครับนะจะได้ไม่ว้าวุ่นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราเท่านี้แหละครับ เราเสร็จแล้ว เราเสร็จปุ๊บเราก็ create VM เลยครับ ก็กด finish ครับผมนะเมื่อกด finish ปั๊บนะครับ เราก็ไปขยายดูตัวที่ 12 นะครับ เดี๋ยวมันจะ create VM 100 ขึ้นมาเห็นไหมครับ create VM 100 เนี่ย create โอเคแล้ว เสร็จแล้ว สร้างเสร็จแล้ว ที่เหลือเราก็คือ เดี๋ยวเราจะไปต่อโดยการที่ boot เอ้ยตัวทีนี้ power on มันขึ้นมา แล้วจะต้องลง Windows 10 ให้สำเร็จ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะติดปัญหาอีกในเรื่องของมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะ เพราะเราใช้ตัวVirtio Driver ลงไป เดี๋ยวตรงนั้นเราจะมาทำต่อในตอนต่อไปครับสำหรับตอนนี้ก็คงจบในเรื่องของการสร้าง Create Virtual Disk ที่รอเอาไว้ก่อนไม่ใช่ Virtual Disk Virtual Machine นะเริ่มรัวแล้วครับ การสร้าง Virtual Machine นะครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราขอจบว่าจะเป็นนี้ตอนต่อไปเราค่อยมาติดตั้ง Windows 10 กันนะครับ